สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอาอินอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะอาอินจะมา แนะนำนะคะ เทคนิควิธีการหาของกิจเพื่อ เอามา แลก ไอเทมกันนะคะ อาอาอินรอใช้เวลารอกิจนี้นานมาก เพราะว่ากว่าจะวนครบเดือนแล้วก็กว่าจะมาเจอกิจนี้อีก กิจนี้คือกิจอะไร กิจนี้ก็คือกิจที่เรานะคะสามารถที่จะ สะสมไอเทมได้ เราก็จะกดเข้ามาดูตรงนี้นะคะ ก็คือเข้าไปรวบรวมนะคะ ก็คือเราสามารถอ่ะเอาไอเทมพวกนี้นะคะ ไอเทมกิจนะ มาผสมของหรือมาแลกของได้นะคะ แต่เสร็จทีเนี้ยวันนี้นะคะ อาอินจะมาแนะนำนะคะ แนะนำวิธีการหาของกิจตัวนี้ว่าเราสามารถไปหาจากที่ไหนได้บ้าง นอกจากการตีบอสและการบอทนะคะ จะบอกเลยว่ามันหาได้ง่ายมาก แล้วมันหาได้จำนวนเยอะมากๆด้วย เดี๋ยวอาอินขอหาเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะคะ ก็อาอินจะบอกเลยนะว่าเทคนิคนี้ก็คือ หาได้ทุกๆสิบห้านาทีนะคะ ก็เราก็จะไปตีมอนสามตัวนะ อ่า มอนตัวหนึ่งนะก็จะ drop ของกิจนี้นะคะ หนึ่งถึงสอง ชิ้น ก็จะได้รอบประมาณละ สี่ถึงหก ชิ้นกันเลยทีเดียว โอ้โห มันเป็นอะไรที่เลิศมากเลยนะ ถ้าลอง ถ้าเราลองคำนวณเล่นๆใช่ไหม ก็ถ้ามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งวันนะ มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็คูณ อ่า หกสิบ นาที เท่ากับ หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบ นาที แล้วหาร สิบห้า วันหนึ่งเราสามารถตีมอนตัวนี้ได้ เก้าสิบหก รอบ ถ้าเกิดตีครบ เก้าสิบหก รอบนะเพื่อนๆ แล้วคูณ หก ชิ้นเอาเป็นเต็มแม็กอะได้วันละตั้ง ห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะ อาอินจะบอกให้ เดี๋ยวอาอินจะพาไปดูกันว่าเราตีตัวไหนนะคะ ก่อนอื่นนะ อาอินขอเปิดก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ตัวเด็กของอาอินน่ะ มีไอเทมตัวนี้นะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ชิ้น บอกเลยว่ามัน drop ดีมาก คือ drop เวอร์วังอลังการน่ะ คือถ้าใครพลาดคลิปนี้ไปบอกเลยว่าพลาดมาก นี่ สิ่งที่เราจะไปนะคะ คือ map นี้นะ map นี้คือ map ไหน map นี้คือ map บอส สองร้อยห้าสิบ ค่ะ แต่มันจะมีเทคนิคการตีอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเอาตัวไหนมาตีก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเวลเยอะไปใช่ป่ะ ของมันจะไม่ drop เว้ย ฉะนั้นนะ เทคนิคมันจะอยู่ตรงที่ว่าเด็กของเราจะต้องเลเวลไม่เกิน สามร้อย นะคะ ฉะนั้นนะ พยายาม keep level ไว้ อย่าให้เกิน สามร้อย เด็ดขาด เหมือนตัวนี้ใช่ไหมชื่อเสี่ยวอู่ของอาอินน่ะ พยายาม keep level ไว้อยู่ที่ สองร้ ร้อยหกสิบ พยายามไม่กดกวาดล้าง ไม่กดกู้ ไม่กดอะไรทั้งนั้น เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าแม้ขนาดยา อี เอ็กซ์ พี ผลเหล็กอาอินยังไม่กดเลย เพราะว่าอะไร กลัวเลเวลมันจะอัพ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นมอนที่เราจะมาตีกัน เสร็จทีนี้ถามว่ามอนตัวนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ map บอสสองร้อยห้าสิบนะคะเพื่อนๆ ให้เรากดที่บอสโลกสองร้อยห้าสิบแล้วเราจะ warp มา ถามว่ามอนตัวนี้เกิดตรงจุดไหนบ้าง เพื่อนๆให้สังเกตใน map นะคะ เนี่ยเทพธิดากิวยอดนะคะหนึ่งตัว สองตัว แล้วก็สามตัว สามตัวนี้นะคะ จะมี cooldown ในการเกิดนะคะ ทุกๆสิบห้านาที ฉะนั้นเพื่อนๆมาตีได้ ถ้าเป็นไปได้นะ บอททิ้งไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีจอเยอะนะ ก็บอกได้เลยเนี่ยได้แล้วสองชิ้น เยี่ยมมันเลิศ อาเทคนิคในการกดไปหาบอสโดยที่เราไม่ต้องเปิดแผนที่บ่อยๆนะคะ ถ้าตีตัวแรกเสร็จนะ เราให้กดบอทไปที่บอสสี่ร้อย ระวังเด้ออย่าวิ่งเลย ถ้าวิ่งเลยตายนะจ๊ะ บอสตีตายเด้อ ให้เรากดไปที่บอสสี่ร้อยนะคะ แล้วเราก็จะวิ่งผ่าน ธิดาเทพกิวนะคะ เพื่อนๆก็รอเบรกด้วย นี่ไงเราเจอแล้ว แต่ถ้าเราไม่เบรกนะจ๊ะ เราจะไปหาบอสสี่ร้อยแล้วเราจะตายกัน เดี๋ยวรอดูนะว่าตัวนี้จะได้กี่ไอเทมกี่ชิ้น หนึ่งชิ้น สองชิ้น เห็นไหม เมื่อกี้ก็ได้สอง ตัวนี้ก็ได้สองนะเพื่อนๆ อ่ะเสร็จทีนี้เราจะไปตีตัวที่สามกันนะคะ ถ้าเป็นปกติเราไม่รู้จักทางนะ ให้เรากดแผนที่ขึ้นมา แล้วกดไปยังที่ธิดายอดกิวนะคะ แต่ถ้าเป็นง่ายๆเนาะให้เราเลือกนะ เลือกบอสตัวที่อยู่ถัดไป นะ แบบเนี้ยเทพศึกตัวเนี้ย ให้เรากดที่บอสเทพศึกนะ แล้วมันจะวิ่งไปเอง แต่พยายามนะคะ อย่าลืมอย่าวิ่งเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโดนบอสตีตาย เพราะว่าเวลเรายังน้อย พลังเรายังน้อยอยู่ เราอัพมาเพื่อแค่ตี ธิดา กิว เทพธิดากิวแค่นั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวนี้เราจะ drop ทั้งหมดกี่ชิ้น ตัวแรกสองชิ้นนะ ตัวที่สองสองชิ้น หนึ่งชิ้นละ เฮ้ย ตัวนี้ได้แค่ชิ้นเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ รอบนี้นะคะ เราก็จะได้ อ่า ไอเทมกิจนะคะ ทั้งหมดห้าชิ้น เป็นไงล่ะ เลิศไหม เทคนิคการหาของไอ นะคะ เอ้ยเห็นไหม ตอนนี้เรามี ของกิจแล้ว ทั้งหมดสองร้อยชิ้น นี่คือขุมพลังของอาอินเลยแหละ ที่แบบว่าทำไมอาอินเล่นหลายตัวแล้ว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เราจะบริหารของกิจกันยังไงนะคะ ไอเทมที่ได้มาทั้งหมดนะคะ อาอินนะ จะเอามาใช้ในการผสมตัวนี้นะ ตัวนี้คืออะไร คือบัตรผ่านลกล้าง เพราะว่าอาอินใช้ค่อนข้างที่จะเยอะมาก ส่วนมากและไอเทมจะ drop ในนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เนี่ย อาอินจะสะสมไว้นะ และอาอินจะไม่กด อาอินจะไม่กดรวม แต่อาอินจะรอเพื่อให้ถึงกิจนี้ แล้วจะได้เอามากดนะคะ อย่างที่สองเลยคืออันนี้ ถ้าเกิดว่าตัวหลักมีเยอะแล้วไม่เป็นไรไม่ผสมก็ได้ แต่ไอเทมตัวที่สามนะคะ ที่อาอินจะใช้เยอะมากก็คือเนี่ยป้ายดอกไม้ เหลือเมื่อไหร่อาอินจะเอามากดตัวนี้ทันที แล้วถามว่าชุดพวกนี้ควรกดไหมคะ สำหรับอาอินเนาะอาอินเติมอยู่แล้ว มันจะได้ มันจะได้ชุดแฟชั่น จากกล่องเติมอยู่แล้วอาอินก็เลยไม่ค่อยกดตัวนี้นะคะ เพราะว่าถ้ากดมาแล้วปุ๊บ พลังมันก็เพิ่มแค่สองหมื่นสามหมื่นอะ อาอินคิดเลยคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้ม เราได้จากกล่องเติมอยู่แล้ว เราก็เลยไม่กดกันนะคะ ส่วนไอเทมที่อาอินกดนะ ก็จะมีแค่เนี่ยบัตรผ่านลบล้างนะคะ แล้วก็ป้ายดอกไม้ อ่า มอนตัวนี้นะคะ drop ทุกๆกิจนะ ยกเว้นอย่างเดียวนะ คือขนนกขนนกจะไม่ drop นะคะ แต่อย่างอื่นคือ drop หมดเลย ก็ เทคนิคการหาของกิจกรรม ก็มีอยู่เท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน สนใจนะ อย่าลืมกดให้กำลังใจอาอินนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็บอกเพื่อนๆด้วยนะ คนไหนที่ อยากทราบเทคนิคดีๆอะไรนะคะ เม้นมาได้นะ ถ้าอินรู้อาอินจะตอบค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
Trying that we're meant to be.